ใครกำลังมองหา Honda Civic โฉมนางฟ้า เอฟ บี ใช้งานอยู่นะคะ คันนี้พร้อมจบได้เลยค่ะ นี่คือ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี เกียร์ออโต้โฉม เอฟ บี ปี สองพันสิบสอง จด สองพันสิบสาม ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทค่ะ แต่วันนี้เหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารครบพร้อมโอนซื้อสดไม่มีแวตนะคะ หรือผ่อนก็เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวดค่ะ มาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้สีบรอนเทาสวยๆ เนียนๆเลยนะคะ สีฉ่ำเงาออร่ามากๆเลยค่ะ ดูเรียบหรูมีฐานะมากๆนะคะ คันนี้ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าสีโครเมียมใสๆเลยค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าก็มีมาให้จากโรงงานเลยนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ เดินเรียบๆ แห้งๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะคะ คันนี้ใสๆ นิ่งๆ โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยค่ะ เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นิวตันเมตรนะคะ นี่สวยใสมากเลยโครงสร้างเดิม ชิ้นเดิมทั้งคันเลยนะคะ คานเดิมสวยๆเลยค่ะ อัตราบริโภคนะคะ อยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้พร้อมใช้เลยค่ะ ได้ล้อแม็กก้านวายสีเทาไทเทเนียมนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้วค่ะ รัดมาด้วยยางดีสโตนขนาดหน้ายางอยู่ที่ สองสองห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ระยะเต็มซุ้มชิดๆเลยนะคะ จัดทรงมาแล้วเลี้ยวไม่มีติดนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อสวยงามมากๆเลยค่ะ หูกระจกยังมาพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ และคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ตัวฟิล์มรองมือเปิดนะคะ จะเป็นลักษณะซิลิโคนสวยงามติดตั้งมาแล้วนะคะ และยังมีตรงขอบมือเปิดนะคะ ก็ติดตั้งตัวกันรอยมาให้ด้วยค่ะ ด้านในนะคะเป็นโทนสีเบจค่ะ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้สีครีมจากโรงงานเลยนะคะ สภาพเบาะสิบเต็มสิบไม่มีหักเลยค่ะ สักหลาดด้านบนสีเบจสวยงามนะคะ สะอาดไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้ห้องโดยสารสวยมากๆเลยค่ะ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ค่ะ มาพร้อม cruise control ด้วย และยังมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยด้วยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ เป็นแสงสีขาวค่ะ และตกแต่งลวดลายด้วยสีฟ้านะคะ สปอร์ตมากๆเลยค่ะ คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นี้นะคะ เจ้าของเก่าดูแลมาดีมากๆค่ะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะ เป็นแบบ ทูดินค่ะ ฟังเรดิโอนะคะ ฟังแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะคะ เสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมบลูทูธจากโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันค่ะ แอร์นะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลเลยค่ะ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ และเบรกมือเป็นเบรกมือแบบดึงนะคะ handle เบรกมือนั่นเองค่ะ คันนี้สวยใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆค่ะ ห้องโดยสารตอนหลังนะคะ นี่กว้างขวางนั่งสบายนะ สภาพเบาะชมได้เลยทั้งคันบอกเลยว่า สิบ เต็ม สิบ ไม่มีหักนะคะ ทรงสปอร์ตซีดาน สี่ ประตูนะคะ บอกเลยว่าทรงนี้เนี่ยขับแล้วลู่ลมสุดๆนะคะ เร็วสปอร์ตเร้าใจแน่นอนค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ใสๆนิ่งๆเลยนะคะ ด้านท้ายรถสวยเรียบเนียนมากๆนะคะ ฝาท้ายค่ะ เปิดด้วยรีโมทคอนโทรลได้เลยนะคะ หรือว่าจะกดจากสวิตช์ด้านในก็ได้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ คานเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ มาดูเลยโครงสร้างสวยๆเลยค่ะถาดท้ายมีมาให้แล้วนะคะ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบชุดเลยนี่ยางอะไหล่ไม่เคยเปิดใช้งานด้วยนะ ช่วงล่างแน่นหนึบวิ่งดีมากสปอร์ตเร้าใจทรงซีดานแบบนี้นะคะ คันนี้เอกสารครบพร้อมโอนเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหา Civic ใช้งานอยู่นะคะ ผ่อนสบายๆราคาก็สบายๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์สุดๆ มิวแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าสามารถนัดดูรถและลองขับก่อนได้นะคะ ที่รถนิยมยูสคาร์ค่ะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และยังมีบริการส่งมอบรถถึงหน้าบ้านด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลก่อนได้เลยนะคะ รถของเรานะคะมีการตรวจสภาพแล้ว สองร้อยแปดสิบสี่ จุดจากบริษัท Good Inspection เลยนะคะ มีไฟล์ตรวจรถให้ดูด้วยมั่นใจได้เลยนะคะ รถสวยเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สายด่วนโทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด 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 นะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ชื่อว่ารถนิยมยูสคาร์ค่ะ อยู่ที่ล็อกคิว เก้าสิบสี่ ในตลาดรถยนต์นานานะคะ สนใจรีบสอบถามได้เลยนะคะ